Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT CHANNEL เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ID หลักนะครับผมเลเวลตำนาน 96 นะครับจาก 95 มา 96 โอ้โห บอกได้เลยว่าหมดขนนกอย่างเยอะครับทุกคน เฮ้ย ดารุมะ ร่างทอง เสียงถึงกับเพี้ยนไปเลยครับทุกคนผมตกใจมากดารุมะร่างทองตัวนี้ครับผมโอ้โห ผมจ่ายเงินไป 11,000 บาทครับผมเพื่อที่จะได้เรนเจอร์ตัวนี้มาอัปเกรดทีม ID ของลุงยุทธนะครับ ID หลักนะครับ โอ้โห นี่ครับผม ดารุมะเจิดจ้าครับผมโอ้โหแล้วก็เป็น Last Attack ด้วยนะครับผมความสามารถเดี่ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าร่างทองดารุมะตัวนี้กระสุนทองคำอันนี้นะครับผมใน ID หลักของลุงยุทธนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไป test skill ให้ดูว่ามันแรงหรือเปล่าตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับไปกันเลยครับผมมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยนะครับโอ้โหค่อนข้างตื่นเต้นนะได้9ดาว max มาด้วยนะครับ ผม trade มาได้9ดาว max นะครับผม Last Attack ตอนแรกเนี่ยคุยราคากันไว้นะครับ 10,000 บาทครับโอ้โหแม่งโคตรแพงเลยครับ 10,000 บาท แต่ว่าคุยไปคุยมาเขาบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งครับ 11,000 บาทครับผม เป็น9ดาว max นะครับผมแล้วก็มี Last Attack ด้วยซึ่งแล้วผมบอกเลยว่า Last Attack นี่โคตรหายากนะเพราะว่ามันมี4 choice อ่ะมันเป็น choice 4อันให้เราเลือกให้เราสุ่มอ่ะสุ่มหากว่าจะออกโอ้โหผมเลยตัดสินใจเอาแบบ skill Last Attack นี่เลยนะครับผมแล้วก็มันแถมศักยภาพมาด้วยนะครับนี่เห็นไหม856ศักยภาพโอ้โห ศักยภาพนี่กว่าจะหาได้ก็เยอะเหมือนกันนะครับโอเคนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยกันละกันนะครับผมสำหรับดารุมะร่างทองกระสุนทองคำตัวนี้นะครับผม พลังโจมตีนะครับ3.5 ล้านนะครับผมส่วนเลือดนี่โคตรเยอะครับตัว เรนเจอร์TOKEN ที่ trade มา เรนเจอร์TOKEN เนี่ยเลือดเยอะนะครับเยอะจริงๆครับ13 ล้านเป็นเรนเจอร์ที่เลือดเยอะสายว่องไวที่เลือดเยอะมากครับ13 ล้านครับเลือดเดิมๆนะเว้ยทุกคนโอ้โห โอ้โหนี่คือเรนเจอร์สายว่องไวที่เลือดโคตรเยอะเลยนะครับผมทุกคนมาไปกันต่อเลยครับจุดยืนครับ จุดยืน300 300ก็พอทนเพราะยืนไกลกันหน่อยนะครับ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะตัวนี้ค่อนข้างเร็วนะครับผมเร็วนะครับไม่ใช่เร็วนะครับแล้วก็ cooldown เรนเจอร์ผมใส่เกียร์มาเนี่ยได้ลดไปอีก 1.9 นะก็เหลือแบบ2 2นิดๆนะครับผม 2.1 นะครับแร่ค่อนข้างเยอะแบบโคตรและโคตรเยอะนะครับผม 2,500 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม skill 1นะครับตัวนี้เป็นชื่อว่า skill ขว้างลำตัวนะ damage พิษนะครับผม 6 เท่านะครับแล้วก็มีอัตราความแม่นยำนะลดอัตราความแม่นยำ 35%นะแล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของทักษะก็คือมันลดแม่นทั้งตีธรรมดาแล้วก็ลดแม่นทั้ง skill ด้วยนะครับผมลดแม่น skill ลดแม่น skill ธรรมดาด้วยนะครับผมเป็นไงอยู่ได้6วินาทีนะลดไป 35% skill 1เนี่ยคือแบบกว้าง250จุดนะ cooldown 12วินะครับมาที่ skill 2ครับผม skill 2กระสุนทองคำผมโคตรชอบ skill นี้เลย ชื่อโคตรเท่ครับกระสุนทองคำนะครับ มี damage 30 เท่าครับแล้วก็มียกเลิกผลล้ำ buff อย่างต่อเนื่อง5วินาทีนะครับแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูด้วยนะครับลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูด้วยนะโอ้ skill ก็ดูแบบธรรมดาจะจัดเลยนะครับผม skill นี้ตัวนี้นะครับผมไม่มี ยกเลิกอมตะนะครับผม ไม่ทะลุอมตะนั่นเองนะครับผม damage นะครับ skill 2เนี่ยกว้าง300จุดนะ cooldown 9วิครับผม ล่าง 9 ดาว max เรนเจอร์ที่เป็นตัว rare ในเกมนะครับผมแล้วล่าสุดในเกมไม่เอามาขายด้วยนะครบรอบที่จะเอาเรนเจอร์ TOKEN มาขายไม่เอามาขายครับผมมาแล้วก็เป็น Last Attack ครับผมแล้วก็ตามด้วยขัดขวางแร่ธาตุของกองทัพศัตรูถ้าเกิดเทรนหนืดมาเนี่ยไอตัวนี้น่าจะมีประโยชน์มากนะครับผมของเดิมก็คือขัดขวางการได้รับแร่ครับผมอันนี้ เป็นยังไงครับ skill ก็ดูธรรมดา ธรรมดานะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับในด่านโอเคครับเดี๋ยวผมลองที่ด่าน408นะครับแล้วค่อยไป396นะครับทุกคนมา ลองกระสุนทองคำหน่อยละกันนะครับผมจัดไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับมาเป็นยังไงกันบ้างออกมาแล้วครับตัวหนึ่งฟูโอ้โหมิติลกาครับน้องโอ้โห ติลกาเดินโอเคมาริมอะไรวะไม่ออก skill เลย ริมอะไรวะเนี่ย ริมตีธรรมดาครับผม แต่มันไม่ตายนะนี่แบมนี่โอ้โหโอ้โหอะไรวะน่าอะไรวะน่าทุกคน เฮ้ย สองตัวมันเผาเครื่องฝั่งตรงข้ามแบบ แต่ skill ออกแกแบมโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยออกใหม่เริ่มใหม่ก่อน เริ่มใหม่ก่อนครับทุกคนจัดไปอีกหนึ่งดอกครับผม 408นะเมื่อกี้มีบาวร็อกมา กันซีนเรานิดนึงนะไปลุยครับฟืบ นี่ตีลังกาให้ขอ skill สวยๆเพื่อน skill นี่บึ้มโอ้โห หลวงหลังอย่างโหดอะครับน้องๆโอ้สุดจัด สุดจัดหลวงหลังอย่างโหดอะครับนี่ครับ skill หนึ่งไม่เท่าไหร่ skill สองดูดิโอ้แม่ แม่โหดเกิน skill สองอย่างเอาอะครับ แรงจัดครับ9 damage คือโหดจัดเลยครับบริมดูดิหลวงหลังครับทุกคนเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องไป396เลยละกันไป396เลยแล้วกัน โอ้โห มาครับผมที่ด่าน396นะครับนี่ผมออกมาเลยแล้วกันนี่ครับตีลังกามาก่อนเลยโอ้โหมึงเท่มากเลยบริมเอาติดสถานะพิษครับติดโอ้ พระเจ้า มันติดสถานะพิษเสร็จแล้วเนี่ยมันใส่ skill 2บริมตายเลยฮะโอ้ผมอยากเห็นแค่ skill 1ตอนเนี้ย คือ เรนเจอร์กระสุนทองคำนะครับความเท่ให้เต็ม10ครับส่วนความเก่งไม่รู้นะครับรอมันเดินออกมาก่อนมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีลังกามาแล้วครับจังหวะนี้ฟึบแรมแปะ skill หูแค่ skill พิษก็ครึ่งหลอดแล้วครับน้องๆตายเลย What the hell What the โอ้โห แค่ skill หนึ่งมันแปะพิษก็คือแบบ ตายอ่ะเฮ้ยมันพิษมัน6เท่าใช่ไหมพิษมัน damage 600ใช่ไหม damage พิษมันอุ้ยแรงนะแรงกว่าไอตัวนี่อีกอ่ะโอ้โหแรงกว่าไอตัวแซลลี่ไอตัวอะไรวะแซลลี่พาเฟ่อ่ะ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องขออีกทีขออีกทีขออีกที ก่อนไปPVP ผม PVP กับเพื่อนนะเดี๋ยวไปลอง test แบบกับเพื่อนนะครับ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด เพื่อที่จะได้เห็นว่ามันใช้งานเป็นยังไงนะครับผมมาโอ้โหแต่ผมชอบ skill อะ มันไม่ล้างอมตะไงมันไม่ล้างอมตะแต่ว่ามันก็โอเคนะ ให้เพื่อนล้างให้ก็ได้ป่ะ เนี่ยแปะพิษปุ๊บเกือบครึ่งหลอดอ่ะแปะพิษบึ้มโอ้โห แม่มโอ้โหกว้าง300จุดฮะทุกคนเอาเรื่องจัดเลยอ่ะแบบเอาเรื่องจริงทุกคนเอาเรื่องจริงเลยครับไปอีกรอบหนึ่งนะผมชอบว่ะผมชอบ skill นะ ตีด่านนี้ก็ไม่รู้มันโหดอ่ะด่านนี้มันโหดอ่ะแต่ว่าไปตี PVP ไม่รู้เป็นไงนะ แต่ผมว่าเกมเล่นเองน่าจะโอเคนะสำหรับเจ้าตัวเซลลี่ดารุมะตัวนี้นะร่างทอง แบมโอ้ทีเดียวตายครับเห็นเลยครับทีเดียวตายเลยครับโอ้โห พิษ skill หนึ่งโคตรแรงส่วน skill สองก็ทีเดียวลงหัวแตกเลยแต่ ดูการออกบึ้มโอ้โหเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดคลิปนี้ผมจะไม่ test 1-1กับใครทั้งนั้นนะ เดี๋ยวค่อยไปทำเป็นคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์ใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราเนี่ยไป PVP กันเลยนะครับผม PVP กันเลยนะครับเดี๋ยวดูทีมก่อนโอเค PVP เนี่ยผมจะไป PVP กับเพื่อนนะ ใบฝน 1985S นะครับผม มา ถ้าเล่นในมือถือผมว่าน่า จะดีน่าจะง่ายกว่านี้นะครับผมไม่ถนัดทางนี้นะครับ ผมไม่ถนัดทางPC นะครับไปจัดไปออกมาแล้วเว้ย ลุยเพื่อน จ่าย skill ไปหนึ่งดอก จ่าย skill จ่าย skill ไปหนึ่งดอกครับแปะครับแปะนี่คือการแปะครับผมนี่เห็นไหม เห็นไหมมีตุ๊กตาตรงนี้ครับ นี่ไปแต่ไม่ได้เห็น skill ไม่ได้เห็น skill ล้วงอ่ะทุกคน มันไม่ได้เห็น skill ล้วงว่ะ ไม่พัดนะไม่พัดไม่พัดผมไม่พัดนะ นี่โอ้โห skill หนึ่งออกดีจัดครับ skill พิษอะ skill พิษออกดีจัดครับ skill พิษออกดีจัดเลยครับผม skill พิษออกดีจัดเลยครับ นี่ครับ skill สองไม่ค่อยเห็นครับทุกคน โอเคผมว่าก็น่าจะเล่นได้อยู่นะ แต่ผมใช้ในเกมเล่นเองนะครับผมใช้ในเกมเล่นเองนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะครับใน rank PVP นะครับเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงแล้วกันนะครับต่อสู้กับเพื่อนนะอยากเห็น skill แบบเต็มๆอ่ะ นัดเองมานัดเองไปเจอกับนัดเองเลยผมไม่ได้ดูตั้งรับเขาด้วยนะ ไปลองดูครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลุยครับผม ไป นัดเองครับผมนัดเองฮะมา มาถึงโดน skill อะไรวะน่ะ มี skill หนึ่งออกดีมาก skill หนึ่งออกบ่อยจัดดูดิ skill หนึ่งออกบ่อยจัดครับแปะ damage พิษแบบบ่อยๆอ่ะ บ่อยจัดบ่อยจริงครับนี่เห็นแต่ skill หนึ่งว่ะเพื่อน โอเคเอามาตาไปก่อน เนี่ยเห็นไหม skill พิษเนี่ยติดเต็มเลยฮะทุกคนติดเต็มเลยฮะเขียวๆอ่ะ ติดเต็มเลยเนี่ยเห็นป่ะ skill พิษ damage ติดเต็มอ่ะคือแป๊บเดียวมึงตายอ่ะถ้าไม่โดนล้างอ่ะถ้าไม่โดนล้างแป๊บเดียวมึงตายอ่ะผมบอกเลย อุ้ยโหดนะเนี่ยโหดนะเนี่ย ดูดิ skill พิษติดดีจัดดูดิ โอ้ โอ้เพื่อนโอ้เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห skill พิษติดดีเวอร์ โอ้โห ดีจะจัดจริงๆครับผมทุกคน เนี่ยผมโคตรชอบครับไอ้ตุ๊กตาดารุมะสีทองอ่ะเนี่ยกระสุนทองคำ เรียบร้อยครับโอ้โหถือว่า ผมชอบอะ ความเท่ให้เต็ม10ส่วนความเล่นได้หรือไม่ผมให้เต็ม6กันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับดารุมะตัวนี้ช่วยอัปเกรดทีมให้ผมในเกมเล่นเองค่อนข้างดีมากๆเต็ม10ผมให้ 6.9 ก็แล้วกันนะสำหรับตัวนี้นะถือว่ามีประโยชน์ผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับผมนะครับผมเพราะว่าอันนี้ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูถ้า meta กลับมาติดดีผมว่าน่าจะใช้ได้ดีนะครับส่วนใครที่ ไม่มีก็ไม่ต้องไปสรรหาก็ได้ครับตัวนี้มัน เราคือชอบลุงคือชอบสะสมนะครับผมก็เลยจัดการเอาเข้าสู่ทีมมาครับเทรดมาครับผมให้ร้านเขาเทรดมาให้เข้า ID ผมส่วนตัวผมเองไม่ได้รับทำตรงนี้นะครับผม 11,000 บาทครับสำหรับดารุมะ9 ดาว Max Last Attack นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย